หลงตัวเองโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ด้วยบทสนทนาแม่และลูกหลังจากที่ลูกกลับจากโรงเรียนแม่ก็ยิงประโยคยื่นข้อเสนอให้กับลูกว่าวันนี้ถ้าเกิดหนูตอบคำถามถูกแม่จะเป็นคนล้างจานแต่ถ้าเกิดว่าหนูตอบคำถามผิดหนูจะต้องเป็นคนล้างจาน ทั้งสองคนก็ตกลงกันเรียบร้อยแม่ก็ยิง ประโยคคำถามทันที ถามว่าถ้าหนูเป็นคนขับรถเมล์ป้ายแรกมีคนขึ้นสี่คนป้ายต่อไปมีคนลงสองคนขึ้นสามคน ป้ายต่อไปมีคนขึ้นสามคนลงหนึ่งคนป้ายต่อไปมีคนขึ้นสิบคนลงห้าคน ถามว่า คนขับรถเมล์ชื่ออะไร เด็กก็ถามกลับแม่ว่าแล้วหนูจะรู้ได้อย่างไรล่ะ แม่ก็ถามว่าหนูชื่ออะไร เด็กคนนั้นก็ตอบว่าหนูชื่อจินนี่ก็คนขับรถเมล์ชื่อจินนี่ไงเพราะว่าแม่ตั้งประโยคว่าสมมติหนูเป็นคนขับรถเมล์ บางสิ่งบางอย่างนะครับในระหว่างต้นทางเนี่ยเรารู้แหละว่าเราคือใคร แต่ในระหว่างทางมีกิจกรรมหรือมีเหตุการณ์อะไรแทรกเข้ามาทำให้เราไปหลงประเด็น ไป คิดมากและไปวิตกกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นจนกระทั่งทำให้เราลืมไปว่าเราคือคนขับรถเมล์สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันเป็นกรณีศึกษาได้เป็นอย่างดีว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ว่าเราอย่าลืมตัวเองว่าเราคือใคร ถ้าเราหลงประเด็นเราเองอาจจะทำให้ตัวเราเองพลาด ในสิ่งที่ดีพลาดในโอกาสที่เหมาะสมพลาดอะไรอีกหลายๆอย่างเราลองดูนี่ครับว่าปัจจุบันเราเป็นใครคืออะไรทำอะไร แล้วเราจะประสบความสำเร็จในคำตอบที่ได้มา เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ